สวัสดีครับเพื่อนๆชาวท้องถิ่นนะครับวันนี้ผมรองแม็กสอบท้องถิ่นเนี่ยก็จะมาพูดคุยกับพวกเรานะครับในเรื่องของการเช็ควุฒิการศึกษานะครับสำหรับ การสมัครสอบแข่งขันเข้ารับราชการเป็นพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการเช็ควุฒินะครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบว่ามันมีวิธีเช็คในสองรูปแบบนะครับวิธีที่หนึ่งเนี่ยก็คือเช็คที่เว็บไซต์กพนะครับอันนี้เป็นวิธีปกติที่เพื่อนๆทราบกันมานานแล้วนะครับแต่อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคุณวุฒินะครับบางครั้งเนี่ยมันไม่ตรงกับที่เราประกาศ รับสมัครเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับวิธีที่สองเนี่ยถือเป็นวิธีขั้นเทพก็คือเช็ควุฒินะครับโดยการ นับหน่วยกิตด้วยตนเองนะครับอันนี้คือวิธีที่สองนะสำหรับคนที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสองวิธีเนี่ยมีวิธีแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับสมมุติ ว่าเราจบการศึกษามานะครับแล้วเราต้องการเช็คคุณวุฒิของตัวเองนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับเราเช็ควุฒิจากกพเนี่ยเราก็ไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าเช็ควุฒิกพนะครับก็จะขึ้นมานะครับเราก็คลิกไปที่การค้นหารับรองคุณวุฒิของกพนะครับ อันนี้ผมสมมุตินะ ผมสมมุติว่าผมจบการศึกษาระดับปริญญาโทนะครับปริญญาโทนะครับจาก มหาลัยรามคำแหงนะครับ ไปศึกษาในสาขาวิชาบริหารธุรกิจนะครับเราก็ไปค้นหานะครับปรากฏว่า ก็ขึ้นมานะครับมหาลัยรามคำแหง ปริญญานะครับบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะครับเราก็กดตรงนี้นะครับก็จะรู้ว่า ปริญญาโทนะครับบริหารธุรกิจเนี่ยรามคำแหงเนี่ยเขารับรองให้เป็นสาขาทางวิชาบริหารธุรกิจนะครับทางบริหารธุรกิจเห็นไหมครับ สรุปแล้วก็คือเป็นวิชาทางบริหารธุรกิจนะครับพอเราได้แล้วนะครับสมมุติว่าเราก็ไปดูนะครับ สมมุติว่า ผมเนี่ยต้องการสมัครในตำแหน่งที่แปดนักวิชาการคลังนะครับรับเก้าตำแหน่งนะครับก็สามารถสมัครได้ไหมก็ตอบว่าสมัครได้ครับเพราะเขาเอาคนที่ได้รับปริญญานะครับไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีนะครับแล้วก็ทางบริหารธุรกิจเห็นไหมครับ ทางพาณิชยศาสตร์บัญชีเศรษฐศาสตร์กฎหมายบริหารธุรกิจนะครับเมื่อมีคำว่าบริหารธุรกิจเนี่ยผมก็สามารถสมัครได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีเช็ควุฒิวิธีที่หนึ่งมันง่ายนะครับมันขึ้นมาชัดเจนนะครับว่า จบทางบริหารธุรกิจนะครับ คราวนี้มาในประเด็นที่สองนะครับในกรณีที่วุฒิมันขึ้นมาไม่ตรงนะครับเช่น ผมมองแล้วนักวิชาการคลังรับเก้าตำแหน่งแต่นักวิชาการเงินและบัญชีรับสามสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับผมเป็นปริญญาตรีนะครับปริญญาโททางบริหารธุรกิจ ถามว่าผมสมัครนักวิชาการเงินและบัญชีได้ไหมนะครับตอบว่า ได้นะครับแม้ในข้อความนะครับเราอ่านข้อความเนี่ยเหมือนจะไม่ได้นะครับเขาบอกว่านักวิชาการเงินและบัญชีเนี่ยต้องจบปริญญาตรีหรือไม่ต่ำกว่านี้นะครับในสาขาวิชาทางบัญชี พาณิชยศาสตร์เศรษฐศาสตร์การจัดการการคลังการเงินการเงินและการธนาคารนะครับ แต่ปรากฏว่ารับถึงสามสิบเอ็ดคนนะครับผมอยากจะสมัครตำแหน่งนี้แหละเพราะมันรับถึงสามสิบเอ็ดคนนะครับถามว่าสมัครได้ไหม ถ้าอ่านอย่างเงี้ยนะครับอ่านตามวุฒิตรงเนี้ย สมัครไม่ได้เพราะเราจบบริหารธุรกิจมาใช่ไหมครับดังนั้นวิธีการ รับรองคุณวุฒิวิธีที่สองนะครับขั้นเทพของเรานะครับก็คือเราต้องใช้วิธีอะไรครับ เช็คนับหน่วยกิตด้วยตนเองนะครับวิธีเช็คนับหน่วยกิตได้ตนเองเนี่ยนะครับมันเป็นไปตามหนังสือนะครับฉบับนี้นะครับ จะเห็นว่าเวลาเรา กดรับรองคุณวุฒิเนี่ยมันจะเห็นว่าในกรณีส่วนราชการกำหนด สาขาวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับจะต้องนำหนังสือสำนักงานกพที่นรนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่จุดสาม วสิบสี่มาประกอบด้วยนะครับเราลองไปดูหนังสือฉบับนี้ครับ หนังสือฉบับเนี้ยนะครับโดยสรุปก็คือเขาให้พิจารณาการรับรองในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับโดยการนับหน่วยกิตนั่นเองนะครับการนับหน่วยกิตเนี่ยให้นับว่าเป็นสาขาวิชานั้นเนี่ยกี่หน่วยกิตนะครับเช่น ปวชนะครับต้องศึกษามาวิชาเฉพาะในทางนั้นมาไม่น้อยกว่าสามสิบห้าหน่วยกิต นะครับปวฝสามสิบหน่วยกิตปริญญาตรีสามสิบหน่วยกิตนะครับ ปริญญาโทสิบห้าหน่วยกิตเห็นไหมครับ มันหมายความว่ายังไงนับหน่วยกิตด้วยตนเองนะครับเราลองย้อนนะครับกลับไปดูนะครับย้อนกลับไปดู นะครับว่านักวิชาการเงินและบัญชีเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เอาทางด้านบัญชีและการเงินอย่างเดียวนะครับ เขายังรับในผู้จบทางพาณิชยศาสตร์เห็นไหมครับ ทางพาณิชยศาสตร์นะครับหมายความว่า เราต้องการสมัครนักวิชาการเงินและบัญชีเนี่ยหากเรา จบสาขาทางพาณิชยศาสตร์มาเราก็สามารถสมัครได้นะครับแต่วุฒิของเราปัจจุบันเนี่ยมันรับรองนะครับ ว่าเป็นสาขาวิชาบริหารทางธุรกิจเห็นไหมครับ มันไม่ได้รับรองว่าเป็นทางพาณิชยศาสตร์นะครับวิธีนี้นะครับเราจะต้องนับหน่วยกิตด้วยตนเองครับเพราะนะครับเพราะอะไรครับ เพราะวิชานะครับตอนที่เราเรียนสาขาบริหารธุรกิจเนี่ยนะครับมันเป็นสาขาหนึ่งครับของพาณิชยศาสตร์นะครับเช่นถ้าเพื่อนๆเรียน พิมพ์ดีดอันนี้ก็เป็นวิชาที่มานับหน่วยกิตนะครับเรียนพิมพ์ดีดมาสามหน่วยกิตใช่ไหมครับอันนี้ผมสมมุตินะเรียนพิมพ์ดีดมาสามหน่วยกิตอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิชาพาณิชยศาสตร์และ และเพื่อนๆก็ไม่นับต่อนะครับเช่น วิชาชาวเลขอ่าสามหน่วยกิต วิชา บริหารธุรกิจอีกสามหน่วยกิตก็นับเป็นเก้าหน่วยกิตแล้วนะครับ วิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจอ่าเป็นวิชาทางพาณิชยศาสตร์ไหมการเงินนะครับการตลาด เพื่อนๆนับเป็นวิชาทางพาณิชยศาสตร์หมดนะครับ วิธีเนี้ยนะครับเคยมีคนนะครับขอนับหน่วยกิตประเภทนี้มาแล้วนะครับและปรากฏว่า ในสาขาวิชาทางบริหารธุรกิจเนี่ยคือพาณิชยศาสตร์เนี่ยมันกว้างการเงินบัญชีเลขาชาวเลขพิมพ์ดีดอะไรเขาก็ถือเป็นพาณิชยศาสตร์หมดนะครับเคยมีคนนับหน่วยกิตแล้วมันก็เกินครับ มันก็เกินสิบห้าหน่วยกิต โอเคไหมมันก็เกินสิบห้าหน่วยกิตดังนั้นเนี่ย วุฒินะครับวุฒิบริหารธุรกิจนะครับบัณฑิตเนี่ยนะครับของมหาลัยรามคำแหงเนี่ยนอกจากเป็นสาขาบริหารธุรกิจแล้วสามารถนับว่าเป็นวุฒิทางพาณิชยศาสตร์ได้ด้วยนะครับเมื่อวุฒิเป็นวุฒิทางพาณิชยศาสตร์แล้วก็สามารถไปสมัครนักวิชาการเงินและบัญชีได้เห็นไหมครับ เพราะ ถือว่าเป็นวุฒิทางพาณิชยศาสตร์ วิธีนี้นะครับเป็นวิธีลัดนะครับเป็นวิธีพิเศษสำหรับวุฒิของคนที่มีปัญหาเวลากดแล้วรับรองไม่ตรง นะครับแต่ต้องการในสมัคร ในตำแหน่งนั้นเนี่ยนะครับเราใช้วิธีนับหน่วยกิตได้นะครับตามหนังสือนร นะครับ ทับนะครับทับหนึ่งสี่ตัวนี้นะครับวหนึ่งสี่ตัวนี้นะครับ หนังสือตัวนี้นะครับตามวหนึ่งสี่ตัวนี้นะครับ นรหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่จุดสามวหนึ่งสี่ตัวนี้นะครับจะใช้วิธีนับหน่วยกิตนะครับซึ่งตัวเนี้ยเป็นวิธีที่คุณวุฒิของบางคนที่มีปัญหาอยากสมัครตำแหน่งนี้ มั่นใจว่าเราเรียนมาทางนี้ แต่ เมื่อกดรับรองเช็ควุฒิกับกพแล้วมันไม่ตรง นะครับแต่เรามั่นใจนะ เราก็สามารถที่จะใช้วิธีนับหน่วยกิตนะครับเพื่อสมัครได้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆพอจะเข้าใจแล้วนะครับถ้าใครยังสงสัยเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามผมได้ว่าวุฒินี้นะครับส่งทรานสคริปต์มาให้ผมดูนะครับว่านับแล้วมันนับหน่วยกิตได้ไหมผมต้องการสมัครตำแหน่งนี้นะครับซึ่งวิธีเนี้ยเป็นวิธีเช็คนับหน่วยกิตด้วยตนเองนะครับ ซึ่งถ้าเรานับไม่เป็นจริงๆนะครับเราก็ไปหาอาจารย์นะครับที่มหาลัยเก่าเราที่โรงเรียนเก่าเรานะครับไปคุยกับฝ่ายทะเบียนนะครับว่าเราต้องการสมัครตำแหน่งนี้นะครับเขารับปริญญาตรีทางนี้นะครับผมนับหน่วยกิตได้ไหมนะครับนับแล้วครบไหมนะครับ ซึ่งถ้ามั่นใจนะครับเราก็สมัครได้เลยนะครับสมัครได้เลยนะครับ พอเราสมัครในวันสมัครเนี่ยสมัครออนไลน์ครับไม่ต้องมีใบรับรองนะครับเรามีความมั่นใจในวุฒิเราเราสมัครเลยนะครับหลังจากที่สมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ ไปขอหนังสือรับรองจากสถาบันการศึกษาที่เพื่อนๆน้องๆสังกัดนะครับให้เขารับรองให้หน่อยนะครับว่ามีคุณวุฒินะครับวิชาเรียนทางด้านนั้นๆเนี่ยครบสามสิบหน่วยกิตครบสิบห้าหน่วยกิตนะครับก็สามารถที่จะสมัครในตำแหน่งนั้นๆได้นะครับอันเนี้ยก็เป็นวิธี เช็คคุณวุฒิแบบที่สองนะครับซึ่งเป็นวิธีพิเศษนะสำหรับคนที่มีปัญหาจริงๆนะครับอยากสมัครตำแหน่งนี้นะครับแต่กดรับรองแล้วคุณวุฒิแล้วมันไม่ตรงนะครับมันไม่ตรงนะครับจะทำอย่างไรดีนะครับตรงเนี้ยนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเนี่ยก็ inbox เข้ามาถามได้สอบถามได้นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับใครมีอะไรสงสัยเนี่ยเกี่ยวกับการสอบท้องถิ่นเนี่ยก็มา inbox สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับรองแม็กสอบท้องถิ่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับสวัสดีครับ